สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันพฤหัสบดีที่ 30 มีนาคม 2566 มานำเสนอครับ เนติวิทย์พระผู้พบแล้ว สังเกตกันไหม ว่าในรอบปีมีคนคนหนึ่งที่ร้อนแรงทางความคิดนำสังคมคนรุ่นใหม่หายไป นั่นคือเนติวิทย์ โชติภัทรไพศาล ผู้นำคิดปฏิวัติวัฒนธรรมและสังคมปกครองประเทศทุกรูปแบบ ต่อเนื่องมาตั้งแต่สมัยนักเรียนมัธยม เมื่อเนติวิทย์เข้าสู่รั้วมหาลัย เป็นนิสิตจุฬาคณะรัฐศาสตร์ จึงเป็นพิมพ์นิยมของขบวนการนักวิชาการกลุ่มชังชาติล้มสถาบัน ที่หวังใช้เขาเป็นตัวเคลื่อนไหวทางออกหน้าแทน เนติวิทย์กำลังเหมือนนักวิ่ง100 เมตร พุ่งนำจากจุดสตาร์ท แล้วจู่ๆก็แหกลู่เงียบหายไปชนิดเฉียบพลัน เนติวิทย์หายไปไหน คำตอบคือ ประหนึ่งบุญญาภินิหารก่อนจะพุ่งลงเหว เนติวิทย์หักเลี้ยวชนิด 360 องศา จากหุบเหวพุ่งขึ้นสู่ยอดเขาไกรลาศ จากร้อนนรกสู่เย็นอมตะธรรม เนติวิทย์บวชเป็นพระภิกษุหน่อเนื้อพระพุทธองค์ ครองศีล 227 ศึกษาปริยัติคล่ำเคร่งปฏิบัติบำเพ็ญเพียรภาวนา เป็นศิษย์สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ประยุทธ์ประยุทโต ณ วัดญาณเวศกวัน ตั้งแต่ 10 กรกฎาคม 2565 ถึงณปัจจุบัน ผมทึ่งและศรัทธาในตัวท่านเนติวิทย์มากจริงๆ ข้างหน้าคือหุบเหว กลับหลังหันคือฟากฝั่ง ในโลกนี้ไม่มีอะไรบังเอิญ แล้วบุญกรรมอันใดเล่ากำหนดทิศชี้ทาง อันผมไม่เคยคิดมาก่อนได้เช่นนี้ ต้องบอกว่าเป็นบุญวาสนาของท่านเนติวิทย์ยิ่งนัก ขอกราบอนุโมทนา และขอเกาะชายผ้าเหลืองไปด้วย เนติวิทย์ไม่มีแล้วในทางอบาย มีแต่จรณะสัมปันโนภิกขุ พูดถึงพร้อมด้วยจรณะในทางธรรม จรณะคืออะไร ตามพจนานุกรมพุทธศาสตร์ของท่านเจ้าคุณประยุทธ์บอกว่า จรณะหมายถึงความประพฤติ ข้อปฏิบัติอันเป็นทางบรรลุวิชชาหรือนิพพานมี 15 ข้อ 1. ศีลสัมปทา คือพร้อมด้วยศีล 2. อินทรียสังวร สำรวมอินทรีย์ 3. โภชนมัตตัญญุตา รู้ความพอดีในการกินอาหาร 4. ชาคริยานุโยค ประกอบความเพียรของผู้ตื่นอยู่ 5. ศรัทธา ความเชื่อ 6. หิริ ความละอายแก่ใจ 7. โอตตัปปะ ความเกรงกลัวผิด 8. พาหุสัจจะ ความเป็นผู้ได้ฟังมากคือได้รับศึกษา 9. วิริยะ ความเพียร 10. สติ ความระลึกได้ 11. ปัญญา ความรอบรู้ 12. ปฐมฌาน ฌานที่หนึ่ง 13. ทุติยฌาน ฌานที่สอง 14. ตติยฌาน ฌานที่สาม 15. จตุตถฌาน ฌานที่สี่ ก็บอกเพียงให้รู้ ส่วนเนื้อหาลึกเกินกว่าแค่พูดแล้วเราๆท่านๆจะเข้าถึง เหตุที่นำเรื่องพระเนติวิทย์หรือจรณสัมปันโนภิกขุมาคุย เพราะเมื่อวานซืนผมอ่านข่าวนี้ในเว็บไซต์ไทยโพสต์เห็นน่าสนใจ เพราะมีมุมน่าใคร่ครวญและติดตามดู ข่าวว่าอย่างนี้ครับ 28 มีนาคม 2566 ภายหลังกองทัพบกแจ้งเตือนชายไทยเข้ารับการตรวจเลือกทหารกองประจำการ ประจำปี 2566 ในวันที่ 1 ถึง 20 เมษายน เว้นวันที่ 6 และ 13 ถึง 15 เมษายน 2566 โดยชายไทยที่ต้องเข้ารับการตรวจเลือกทหารในปีนี้ ได้แก่ผู้ที่เกิดพ.ศ. 2545 อายุครบ 21 ปีบริบูรณ์ กับผู้ที่เกิดพ.ศ. 2535 ถึง 2544 อายุ 22 ถึง 29 ปี ที่ยังไม่เคยเข้ารับการตรวจเลือก หรือการตรวจเลือกแล้วยังไม่แล้วเสร็จ โดยให้เข้ารับการตรวจเลือกตามวันเวลาและสถานที่ในหมายเรียกเข้ารับราชการทหารแบบสด35 พร้อมนำเอกสารไปแสดงต่อเจ้าหน้าที่ได้แก่บัตรประชาชน ใบสำคัญทหารกองเกินสด9หมายเรียกสด35วุฒิการศึกษาและใบรับรองแพทย์สำหรับผู้ที่ผ่อนผันให้ไปรายงานตัวในวันตรวจเลือกด้วย สำหรับปีนี้พระเนติวิทย์โชติพัฒน์ไพศาล ต้องเข้ารับการตรวจเลือกทหารหรือจับใบดำใบแดง 9 เมษายน หลังหมดสิทธิ์การผ่อนผันแล้วเนื่องจากอายุครบ 27 ปี ซึ่งตามพรบการเกณฑ์ทหารต้องเข้ารับการตรวจเลือกแม้จะยังศึกษาอยู่ก็ตามโดยมีการทำเรื่องผ่อนผันไปแล้ว 6 ครั้ง ซึ่งเมื่อปี 2565 ถือเป็นปีสุดท้าย นี่แหละครับเรื่องของพระเนติวิทย์ที่น่าทึ่งสำหรับผม คำว่าวัยแสวงหาที่เหล่านักศึกษาใช้กัน การแสวงหาดั่งเช่นพระเนติวิทย์คือนิยามคำว่าแสวงหาด้วยปัญญาค้นหาแท้จริง ตรงข้ามกับการแสวงหาด้วยมิจฉาทิฏฐิของคนกลุ่มหนึ่งที่เรียกสามนิ้ว ผมไม่ได้หมายถึงการบวชเท่านั้นคือการแสวงหาที่ใช่ ไม่จำเป็นหรอกครับ ต้องเข้าใจด้วยว่าพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาของคนมีปัญญา เพราะพระพุทธศาสนาไม่ได้สอนคนให้เชื่อ ไม่ได้สอนคนให้สุดโต่งไปทางใดทางหนึ่ง การเข้าถึงพระพุทธศาสนาไม่จำเป็นต้องบวชเป็นพระอย่างเดียว ทั้งพระพุทธศาสนาไม่ได้สอนให้ยึดพระพุทธเจ้า หากแต่พระพุทธศาสนาสอนให้ใช้หลักเหตุและผลและความเป็นจริงตามธรรมชาติ ใช้ชีวิตธุรกิจการงานทุกอย่าง จงใช้สติตรองทุกสิ่งที่พูดที่คิดที่ทำ เมื่อสติตรองปัญญาจะเกิดตามมา เมื่อมีปัญญาก็ไม่จำเป็นต้องไปยึดอะไรแล้ว เพราะรู้เองสิ่งไหนควรทำสิ่งไหนควรเว้น ผมถึงบอกว่าพระเนติวิทย์เป็นผู้มีปัญญา แสวงหาจุดมุ่งหมายอันเป็นแก่นสารชีวิตตั้งแต่เด็ก การแสวงหาย่อมผิดทางบ้างถูกทางบ้าง และบัดนี้ท่านพบทางที่ถูกแล้ว ได้พบครูบาอาจารย์ที่ประเสริฐดังเช่นสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์แล้ว การที่พระเดชพระคุณเจ้าเมตตารับท่านเนติวิทย์เป็นอันเตวสิก เป็นศิษย์ศึกษาเล่าเรียนทั้งปริยัติและปฏิบัติในสำนัก นับว่าพระเนติวิทย์มีวาสนายิ่งนัก และด้วยความเป็นผู้มีปัญญา เมื่อพบครูอาจารย์ดี ได้รับการอบรมสั่งสอนในศีล สมาธิปัญญา อันเป็นทางถูกจากพระเดชพระคุณเจ้า นั่นก็คือท่านเนติวิทย์แสวงหาสัจจะชีวิตพบแล้ว การกลับหลังหันจากนรกสู่สวรรค์ ด้วยการเข้ามาบวชในสำนักท่านเจ้าคุณประยุทธ์ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอน ถ้าบวชสักแต่ว่าบวช บวชแก้บน บวชเพราะรำคาญพ่อแม่เซาซีให้บวช จะไม่เกิดขึ้นแน่กับคนอย่างเนติวิทย์ และท่านเจ้าคุณประยุทธ์ก็คงไม่รับเป็นศิษย์อยู่ในสำนัก ฉะนั้นเหตุการณ์นี้ต้องบอกว่าปาฏิหาริย์แห่งธรรมโดยแท้ กว่าพรรษาไม่มีท่าทีพระเนติวิทย์จะลาสิกขา มิหนำซ้ำกลับเป็นภิกษุผู้สำรวม เป็นผู้มีศีลสังวร สมนามว่าจรณะสัมปันโน พูดถึงพร้อมด้วยจรณะจนเปล่งปลั่งด้วยรังสีธรรม เคยมีข่าวว่ามีเพื่อนหญิงชายสมัยเป็นนักศึกษาไปเยี่ยมที่วัด แล้วถ่ายรูปกับพระเนติวิทย์มาเผยแพร่ บังเอิญสีกาผู้นั้น แต่งตัวไม่ค่อยเหมาะกับการเข้าวัด เมื่อภาพปรากฏออกไป มีหลายคนใช้ความคิดฉาบฉวย วิพากษ์วิจารณ์ ที่น่าเสียดายมากๆ ใช้อารมณ์วิพากษ์วิจารณ์แทนสติ แยกความเป็นเนติวิทย์กับความเป็นจรณสัมปันโนภิกษุไม่ออก การวิพากษ์นั้นนอกจากไม่เป็นคุณกับสังคมแล้ว ยังเป็นโทษกับตัวเองเต็มๆ แต่พระเนติวิทย์นิ่ง ไม่มีทั้งปฏิกิริยาทั้งวาจาใดๆ ตอบสนองการวิพากษ์เยี่ยงปฏิกูลสาดใส่นั้น เหล่านี้คือสิ่งที่ผมติดตามความเป็นไปของพระเนติวิทย์ในรอบปีด้วยปลื้มปิติ ก็วันที่ 9 เมษายนนี่แหละ พระเนติวิทย์ต้องไปจับใบดำใบแดง ตามพรบการเกณฑ์ทหารที่ขอผัดผ่อนมาจนถึงปีสุดท้ายแล้ว ถ้าจับได้ใบแดงท่านก็ต้องลาสิกขาไปเป็นทหารเกณฑ์ ถ้าจับได้ใบดำก็รอด เส้นทางของพระเนติวิทย์น่าลุ้น น่าสนใจ น่าศึกษา เรียกว่าท้าทายชนิดหักมุมทุกช็อต 9 เมษาเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อในเส้นทางแยกที่น่าจับตา แต่ผมแอบดีใจว่าไม่ว่าอยู่ในสถานะไหนต่อจากนี้ พระเนติวิทย์คือผู้ค้นพบวิธีปฏิวัติสังคม ด้วยการปฏิวัติตัวเองในเส้นทางแสวงหาของคนรุ่นใหม่แล้ว คนปลายซอย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงิน มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบเพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091 853 4455 ส่งทั่วประเทศ